กำลังลุกคืบนะครับเหลือพื้นที่เพียง1ใน 4 ของประเทศเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในความรับผิดชอบของมินอองไลน์คือทหารพม่า และก็ปรากฏว่าเกิด สิ่งที่เรียกว่าทหารแตงโมนะครับก็คือข้างในเป็นฝ่ายแดงฝ่ายซ้ายแต่ข้างนอกเป็นทหารนะครับกำลังให้การสนับสนุนเรียกว่าเป็นการไส้ศึก กลยุทธ์นี้นะครับที่ตะวันตกกำลังทำเป็นข่าวอยู่ตอนนี้เป็นหลักที่เรียกว่าปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ IO นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นนะครับร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับฝั่งสหภาพยุโรปนะครับและเกี่ยวข้องกันในฝั่งของเอเชีย เริ่มต้นผู้นำสมข่าวก็พร้อมว่าความให้กับตัวเองนะครับอดีตผบ.หน่วยข่าวกรองก็โดนจับเป็นที่เรียบร้อย สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า ทนายเผยประธานาธิบดียุนซอกยอนพร้อมว่าความให้กับตัวเองในคดีเกี่ยวกับการประกาศกฎอัยการศึกพร้อมเรียกร้องให้ปรับ การสอบสวนหน่วยงานต่างๆที่ดูเหมือนทับซ้อนกันอยู่ขณะที่เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาตำรวจก็ทำการจับกุม โนซังวอนอดีตผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองของกองทัพนับเป็นนายทหารระดับสูงนะครับที่ถูกควบคุมตัวในคดีนี้ นะครับ ทหารของโสมแดงตายในสงครามนับร้อยนะครับแถมถูกทหารของรัสเซียร้องเรียนเป็นภาระ สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าสมาชิกสภาเกาหลีใต้ เผยเฉพาะเดือนนี้ทหารของโสมแดงถูกส่งไปสนับสนุนทำสงครามของ รัสเซียในสงครามยูเครนเสียชีวิตอย่างน้อย100นายและคาดว่าได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 1,000 นายนอกจากนี้ยังมีการร้องเรียนภายในกองทัพรัสเซียว่าทหารเกาหลีเหนือ เป็นภาระ มากกว่าประโยชน์เป็นการโจมตีของทางฝั่งเกาหลีใต้นะครับยิ่งกว่าหนังเจมส์บอนด์ 007 โปรฟรานซิสกับเกือบโดนลอบสังหารในอิรักนะครับแต่หน่วยข่าวกรองลับของอังกฤษ นะครับช่วยไว้ได้ทัน สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับได้รายงานตรงกันว่าหนังสือความทรงจำอัชีวประวัติ เล่มล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัว หนังสือความทรงจำอัตชีวประวัติเล่มล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัว ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงเปิดเผยว่าพระองค์ทรงรอดราวปาฏิหาริย์ เกือบโดนลอบสังหารในอิรักเมื่อปี 2021 จากสองมือระเบิดฆ่าตัวตายแต่หน่วยข่าวกรองลับๆของอังกฤษ ช่วยชีวิตของพระองค์ไว้ได้ทันนะครับ แข่งบารมีกันนะครับปรากฏว่าเจ้าที่ทำเนียบขาวชี้โครงการขีปนาวุธของปากีสถานกำลังเป็นภัยคุกคามใหม่ ต่อสหรัฐอเมริกา เจ้าที่ระดับสูงของทำเนียบขาวระบุว่า รัฐบาลของปากีสถานกำลังพัฒนาขีปนาวุธทิ้งตัวพิสัยไกล ซึ่งท้ายที่สุดอาจจะสามารถยิงโจมตีเป้าหมาย ที่อยู่นอกภูมิภาคเอเชียได้ และนั่นอาจจะกลายเป็นภัยคุกคามใหม่ สำหรับฝั่งสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ Human Rights Watch นะครับก็ชี้ว่าอิสราเอลฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ หลังตั้งใจตัดน้ำคนในเขตฉนวนกาซาตัวเลข ดับ 45,129 ศพ นะครับ อิหร่านได้ทียุ กลุ่ม ชาติมุสลิม B8 นะครับ รวมทั้งมาเลเซียอินโดต้องร่วมมือหยุดเนทันยาฮู สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า Human Rights Watch ได้มีการเปิดเผยรายงาน 184 หน้าในวันพุธที่ผ่านมา ยืนยันเทลอาวีฟฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ตั้งใจส่ง น้ำผ่านท่อน้ำเลี้ยง นะครับ ตั้งใจส่งน้ำผ่านท่อเข้าเขตฉนวนกาซาต่ำกว่าขั้นต่ำที่จะมีชีวิตรอด จนโรคระบาดตั้งแต่ท้องเสียไปจนถึงไวรัสอักเสบ A ด้านผู้นำอิหร่าน เปิดฉากกลางที่ประชุม D8 นะครับ ชาติมุสลิมที่กรุงไคโรรวมตุรกีและปากีสถานอียิปต์ไนจีเรียบังกลาเทศอินโดนีเซียและมาเลเซีย ยืนยันประเทศใหญ่ในมุสลิมต้องจับมือร่วมกัน ต่อต้านการโจมตีจากรัฐบาลไซออนิสต์ของเนทันยาฮู ในขณะที่ FAA ก็ออกคำสั่งห้ามบินโดรน เหนือโครงสร้าง พื้นฐานสำคัญใน รัฐ นิวเจอร์ซีย์แล้วก็นิวยอร์ก สำนักงานคณะกรรมการบริหารแห่งชาติหรือ FAA ออกคำสั่งวานนี้ ไม่ให้มีการบินโดรนหรือสถานที่ 22 แห่งในรัฐนิวเจอร์ซีย์เป็นการชั่วคราวและเตรียมจะออกข้อจำกัดลักษณะเดียวกันในสถานที่บางแห่งของรัฐนิวยอร์ก FAA แถลงว่าชาวอเมริกันจำนวนมากได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการพบเห็นโดรนไม่ทราบที่มาที่ไปในหลายสถานที่ของรัฐนิวเจอร์ซีย์และรัฐข้างเคียง เริ่มมีคนในพื้นที่ยิงแสงเลเซอร์ใส่เครื่องบินที่ผ่านไปมาซึ่งถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและอาจจะเป็นอันตรายด้วย นะครับในขณะที่ ผู้นำ อินโดนีเซียผุด ไอเดียนะครับอภัยโทษ คนโกงบ้านโกงเมืองนะครับหากนำทรัพย์สินมาคืน ประธานาธิบดีบราโบโวซูเปียโตนะครับแห่งอินโดนีเซียเสนอแนวคิดอภัยโทษให้แก่ผู้ที่นำ ก่อการทุจริตนำทรัพย์สินที่โกงไปคืนให้กับแผ่นดิน ระหว่างทากาตปถานะครับต่อนักศึกษาชาวอินโดนีเซีย หลายร้อยคนนะในกรุงไคโรของอียิปต์บราโบโวกล่าวว่าตนจะเริ่มบังคับใช้ แผนทวงคืนทรัพย์สินแผ่นดินที่ถูกโกงไปในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า หรือไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ นะนี่พวกที่โกงกินทั้งหลายหรือใครก็ตามที่รู้ตัวว่าขโมยของคนอื่นไปถ้าคุณนำทรัพย์สินเหล่านั้นมาคืนผมจะอภัยโทษให้แต่ขอให้เอามาคืนนะก็เป็นแนวคิดอีกอันหนึ่งในขณะที่อินโดนีเซีย ขออภัยฮะขณะที่มาเลเซียก็เตรียมฟื้น การค้นหาเที่ยวบิน MH370 นะครับหลังสูญหายปริศนาไปกว่า 10 ปี รัฐบาลของมาเลเซียเห็นพ้องในหลักการเบื้องต้นที่จะรื้อฟื้นค้นหาเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์นะครับเที่ยวบิน MH370 ที่สูญหายไปเกือบ 10 ปีและยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาของการบินที่คาใจผู้คนทั่วโลกตามข้อมูลของรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมแดนสีเหลืองนะฮะที่ผ่านมานะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของเวียดนามจัดนิทรรศการกลาโหมนานาชาตินะครับ250 บริษัท จากต่างประเทศตบเท้าแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ เวียดนาม เป็นเจ้าภาพจัดงานนิทรรศการด้านกลาโหมนานาชาติรวบรวมการแสดงสินค้าอาวุธยุทโธปกรณ์กว่า250 รายจากหลายประเทศ รวมไปถึงคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์อาทิเช่นสหรัฐอเมริกาจีนรัสเซียยูเครน อิสราเอลและก็ทางฝั่งของอิหร่านนะครับเผยทหารแตงโมทำกองทัพเมียนมานั้นเกิดความระส่ำ เสียพื้นที่ส่วนใหญ่ให้กับกองกำลัง เรียกร้องประชาธิปไตย สื่อ นอกมีการเผยว่ากลุ่มสายลับใน กองทัพของพม่าที่เรียกตนเองว่าทหารแตงโม มีส่วนทำให้กองทัพต้องพ่ายแพ้ในการสู้ในหลายเมืองและต้องเสียและถูกยึดครองเมืองในหลายพื้นที่ส่วนใหญ่ให้กับกองกำลังเรียกร้องประชาธิปไตย นะครับสำนักข่าว BBC รายงานว่าสถานการณ์สงครามการสู้รบและรุนแรงในเมืองเมียนมาระหว่างกองทัพกับกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตยต่อต้านรัฐบาลกำลังมาถึงจุด ที่กองทัพได้สูญเสียครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ไปแล้วในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา กองทัพได้สูญเสียดินแดนไปจำนวนมากและกำลัง ควบคุมพื้นที่อยู่ไม่ถึง1 ใน 4 ของประเทศรายงานระบุว่ากองทัพเมียนมาที่ครั้งแรก เคยแข็งแกร่ง กำลังแตกร้าว จากภายในโดยเต็มไปด้วยสายลับที่กำลังทำงานลับๆให้กับกลุ่มกบฏที่สนับสนุนประชาธิปไตย ซึ่งสายลับทหารเหล่านี้ถูกเรียกว่าทหารแตงโมด้านนอกเป็นสีเขียวหมายถึงภายนอกนั้นจงรักภักดีต่อกองทัพแต่ภายในเป็นสีแดงหมายถึงแอบทำงานลับๆให้กับกลุ่มกบฏที่สนับสนุนประชาธิปไตย ที่มีศีรษะเป็นสีแดงนายทหารคนหนึ่งที่ประจำการรบทางภาคกลางของเมียนมาได้มีการเปิดเผยกับ BBC ว่าความโหดร้ายของกองทัพทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนฝ่าย หลังจากเห็นศพพลเรือนและเห็นพลเรือนถูกทรมานทำให้เขาหลั่งน้ำตาตั้งคำถามว่าพวกเขาโหดร้ายกับคนภายในประเทศของตนเองได้อย่างไรในขณะที่ทหารมีหน้าที่ปกป้องพลเรือนแต่กลับถูกใช้ในการสังหารพลเรือนซึ่งเขามองว่านี่ไม่ใช่เป็นกองทัพอีกต่อไป เป็นกองกำลังที่สร้างความหวาดกลัวมากกว่าองค์การสหประชาชาติหรือ UN นะฮะระบุว่ามีผู้ ถูกควบคุมตัวกว่า 20,000 คนและเสียชีวิตหลายพันคนนับตั้งแต่กองทัพยึดอำนาจจากการรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 ซึ่งก่อให้เกิดการลุกฮือของกลุ่มประชาชนที่ต่อต้านกองทัพ BBC รายงานอย่างนั้นในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินก็มีการแถลงข่าวยาวถึง 4 ชั่วโมง ลั่นสงครามยูเครนทำให้รัสเซียแข็งแกร่งมากขึ้น วลาดาเมียร์ปูตินผู้นำแห่งรัสเซียนะครับจัดงานแถลงข่าวยาว 4 ชั่วโมงโดยเน้นหนักเรื่องของสงครามในยูเครน แต่ก็มีการตอบคำถามเรื่องของสถานการณ์โลกด้านอื่นเช่นซีเรียจีนและโดนัลด์ทรัมป์ด้วยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าปูติน จัดงานแถลงข่าวสิ้นปีซึ่งถูกเรียกว่าผลงานแห่งปีกับวลาดาเมียร์ปูตินโดยมีการถ่ายทอดสดยังสถานีโทรทัศน์กระแสหลักไปทั่วประเทศ โดยเขาพูดยาว 4 ชั่วโมงเน้นหนักเรื่องของยูเครนแต่ก็มีเรื่องพูดในประเด็นอื่นๆเช่นกัน ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้เรื่องของมาเลเซียที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก เรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับถูกตั้งเป็นที่ปรึกษา นะครับส่วนตัวของอันวาอิบราฮิม ซึ่งจะเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานอาเซียน ตอนนี้ก็ปรากฏว่ารัฐบาลก็เอากระแสเรื่องของ การค้นหาเครื่องบิน MH370 เข้ามาทำการกลบข่าวหลังจากที่ทั้งพระทั้งนักเรียนทั้งครู ทั้งฝ่ายค้านวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างหนักและแสดงความไม่พอใจต่อรัฐบาลของอันวาอิบราฮิมนะครับทำให้สถานการณ์ในมาเลเซียกำลังสั่นคลอนเลยทีเดียว ที่น่าสนใจคือเรื่องสงครามในพม่า สงครามในพม่าสื่ออย่าง BBC ของอังกฤษนะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาล นะของมินอองไลน์ที่เขาทำการยึดครองแผ่นดินนะครับและก็ทำการรัฐประหารมา ก็พยายามทำการโจมตีในฝั่งของพม่าก่อนหน้านั้น นะฮะก็ให้ทางศาลโลกทำการออกหมายจับมินอองไลน์นะครับอ้างว่าทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แล้วก็อ้างว่าสงครามที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้กลุ่มชนกลุ่มน้อยที่รับการสนับสนุนจากฝั่งตะวันตกฮะที่เรียกร้องสิ่งเดียวฮะ democracy หรือประชาธิปไตย กำลังลุกคืบนะครับเหลือพื้นที่เพียง1ใน 4ของประเทศเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในความรับผิดชอบของมินอองไลน์คือทหารพม่า และก็ปรากฏว่าเกิด สิ่งที่เรียกว่าทหารแตงโมนะครับก็คือข้างในเป็นฝ่ายแดงฝ่ายซ้ายแต่ข้างนอกเป็นทหารนะครับกำลังให้การสนับสนุนเรียกว่าเป็นการไส้ศึก กลยุทธ์นี้นะครับที่ตะวันตกกำลังทำเป็นข่าวอยู่ตอนนี้เป็นหลักที่เรียกว่าปฏิบัติการจิตวิทยาหรือ IO นะครับเพื่อให้ทหารพม่านั้นเกิดความระแวงกันเองนะเพื่อจะทำการโจมตีและยึดอำนาจจากมินอองไลน์ผู้นำทหารพม่าและนายกรัฐมนตรีในพม่าได้โดยง่ายนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป